When you want me, some way, somehow. Don't you know that I all of the right up? Ain't no valley low enough. Ain't no river
ทุกๆวันนายทำให้แต้วรักนายมากขึ้น ทำให้แต้วรู้ซึ้งในความโชคดีที่แต้วมีนายอยู่ข้างๆ เพราะว่านายทำให้แต้วทิ้งตัวได้ นายทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย แล้วนายก็ทำให้แต้วมั่นใจว่า ถ้าแต้วมีนายอยู่ข้างๆอ่ะ แต้วจะผ่านทุกอย่างทุกอุปสรรคไปได้เสมอ ตลอดเวลาที่ได้รู้จักกันได้เรียนรู้ แล้วก็ได้ดูแลกัน มันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตแต้วเลย ทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่นายทำให้แต้ว ตั้งแต่ตื่นเช้าจนเข้านอน มันคือความพิเศษ ในทุกๆวันธรรมดาของแต้ว และแต้วก็หมายความแบบนั้นจริงๆนะ และแต้วหวังว่าแต้วจะเป็นแต้วแบบเนี้ยที่พอเป็นความธรรมดาเล็กๆให้นายรู้สึกพิเศษ ได้ในทุกๆวันเหมือนกันนะ ขอบคุณนายที่เข้ามาเติมเต็มทุกสิ่ง
โอเค ขออนุญาตนะคะมาหนึ่งสองขออีกภาพครับหนึ่งสอง
เรา รู้ว่าแม่เป็นคนที่คอยดูแลทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนรอบๆตัวจนแต้วเรียกแม่ว่า lovely mom <laughs> แต่เห็นแม่สวีทแบบนี้นะคะจริงๆคือแม่ทัฟมากแม่เป็นคนที่ทำให้แต้วกล้าแสดงออกตั้งแต่แบบเป็นเด็กที่คอยหลบอยู่ข้างหลังแต่วันนี้แต้วได้ กล้าแสดงออกตั้งแต่งานโรงเรียน เป็น inspire ให้แต้วได้เรียนถาปัตย์เนอะแล้วก็ แล้วก็ทำให้แต้วได้มีอาชีพเป็นนักแสดงจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่เราสองคนอยู่ในระหว่างทริปที่พี่เอ็ม พาให้เป็น voucher วันเกิดที่ที่ชีวาศรมแล้วแม่ก็บอกกับแต้วว่า แม่เปิดใจพูดกับแต้วว่าแม่ แม่รู้ว่าการที่แต้วมาเป็นแต้ววันนี้มันก็อยากจะขอบคุณตั้งแต่ที่กรุงเทพแล้วแหละที่ทุกคน สละเวลามาแล้วก็รวมถึงวันนี้แล้วก็อยากจะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มีทุกคนตรงนี้อยู่ในชีวิตของพวกเราค่ะก็ ก็เลยอยากขอกำลังใจปรบมือให้หน่อยตื่นเต้น ไปงานคนอื่นมาเยอะแล้วแบบทุกคนพูดดีมากเราจะพูดอะไรซึ้งๆกับเขาได้บ้างหรือเปล่านะ